วันนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่วยที่สี่นะคะ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการกู้เงินด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ การบันทึกบัญชีการกู้เงินด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินมันจะมีอยู่สองกรณีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราดูกรณีที่หนึ่งก่อน ให้ดูสองตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ทำแบบฝึกหัด การบันทึกบัญชีการกู้เงินด้วยตั๋วสัญญาใช้เงินกรณีที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้กู้เงินโดยที่เราออกตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดมีดอกเบี้ย ดูตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง ได้เลยนะคะ สี่จุดหนึ่ง ตัวนี้เขาบอกว่าเมื่อวันที่สี่มีนาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง กิจการเขากู้เงินจากธนาคารโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินไป สี่หมื่น บาท กำหนดไว้สองเดือน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ กิจการจะได้รับเงินจากการกู้เงินครั้งนี้ก็คือ สี่หมื่น บาท ตามที่เราขอกู้ไปเลย สี่หมื่น พอในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นวันครบกำหนดของตั๋วฉบับนี้ใช่ไหม เพราะว่าตั๋วลงวันที่ สี่ มีนา เอ็กซ์ หนึ่ง กำหนด สอง เดือน เพราะฉะนั้นวันครบกำหนดก็เลยจะเป็นวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ นับไป สอง เดือนก็เป็นพฤษภาคมพอดีวันที่ สี่ เป็นวันครบกำหนด กิจการก็เลยต้องจ่ายเงินคืนให้แก่ธนาคาร จำนวนเงินที่เราจะต้องคำนวณนะคะ ก็คือจำนวนเงินในตั๋ว สี่หมื่น บวกกับดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็เอา สี่หมื่น คูณ สอง หารด้วย สิบสอง คูณกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ก็เหมือนกับที่เราคำนวณตั๋วแลกเงิน แล้วก็ตั๋วเงินจ่ายที่ผ่านมานั่นแหละ คำนวณเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืนให้แก่ธนาคารก็เท่ากับ สี่หมื่น บวกกับ แปดร้อย ก็เป็น สี่หมื่นแปดร้อย บาท แล้วคราวนี้มาดูในสมุดรายวันทั่วไปในวันที่กู้ เราก็จะบันทึกเดบิตเงินสดหรือว่าธนาคารนะคะ ถ้าธนาคารจ่ายมาเป็นเช็ค เราก็บันทึกเป็นธนาคาร สี่หมื่น บาท แล้วก็ฝั่งเครดิตก็จะเป็นตั๋วเงินจ่ายนะคะ กู้เงินออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน อย่าลืมนะ ฝั่งเครดิตก็จะต้องเป็นตั๋วเงินจ่ายนะคะ แทนตัวเจ้าหนี้ซึ่งเป็นธนาคารตอนนี้เป็นเจ้าหนี้เรา บันทึกบัญชีตัวเลขก็เป็น สี่หมื่น เท่ากันนะคะ แล้วในวันครบกำหนด จะต้องจ่ายเงินให้กับธนาคารพร้อมกับดอกเบี้ยจ่าย ก็บันทึกเดบิตล้างตัวตั๋วเงินจ่ายตัวเนี้ยที่เราบันทึกไว้ทางฝั่งเครดิตเมื่อวันที่เราไปกู้เงิน ก็ล้างออกทางฝั่งเดบิตนะคะ วันครบกำหนด พร้อมกับดอกเบี้ยจ่าย ตั๋วเงินจ่ายก็ล้างไป สี่หมื่น ดอกเบี้ยจ่าย จ่ายเข้าไป แปดร้อย บาทตามที่เราคำนวณตั้งไว้ แล้วก็ฝั่งเครดิตถ้าเราจ่ายเป็นเงินสดก็ ลดตัวเงินสดออกไปนะคะ แล้วก็ถ้าจ่ายเป็นเช็คก็บันทึกลดตัวธนาคารออกจำนวนเงินก็เอา สี่หมื่น บวก แปดร้อย ก็เป็น สี่หมื่นแปดร้อย บาท อันนี้เป็นการ กู้เงินโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดมีดอกเบี้ยนะคะ ต่อไปไปดูกรณีที่สอง กู้เงินโดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย ตัวนี้กรณี ที่สองกก่อน ก็ตัวนี้ก็คือกรณีที่เราไปขอกู้แต่ว่าเราจะได้รับเงินกู้ไม่เต็มตามจำนวนเงินที่เราขอไปนะคะ เพราะว่าธนาคารเขาจะ คิดเป็นส่วนลด ไว้ไว้นะคะ แทนตัวของดอกเบี้ย มันก็เหมือนกับที่เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแหละแต่ว่าเขา จะหักเป็นส่วนลด เลยนะวันที่เราไปกู้นะคะ ดูนะตัวอย่าง สี่จุดสอง สี่จุดสอง เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมอีกหนึ่ง กิจการกู้เงินจากธนาคารโดยออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย สี่หมื่น บาท กำหนด สอง เดือนนะคะ ธนาคารเขาคิดส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเห็นไหม เป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ยก็จริง แต่ว่า พอไปกู้ธนาคารก็คิดเป็นส่วนลดแทนนะคะ เราดูวิธีการคำนวณ กิจการจะได้รับเงินมาเท่าไหร่จากการกู้ครั้งนี้ ก็จะเอาจำนวนเงินในตั๋ว ที่เราออกไป สี่หมื่น อันนี้นะจำนวนเงินเราจะต้องออกเต็มตามจำนวนที่เราขอกู้นะคะ สี่หมื่น แล้วก็ไปหักกับส่วนลดที่ธนาคารคิด ก็ สี่หมื่น คูณกับ สอง หารด้วย สิบสอง คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ได้ แปดร้อย แปดร้อย นี่คือธนาคารหักไว้เลย เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่ได้รับจากธนาคารก็จะเหลือแค่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท พอในวันที่ สี่ พฤษภาคมตั๋วครบกำหนด กิจการก็จะต้องจ่ายเงินคืนให้แก่ธนาคารเท่ากับ สี่หมื่น บาทที่ขอกู้ไปนะคะ แต่ว่าได้เงินมาแค่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ไปดูการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป ในวันที่ไปขอกู้ก็บันทึกเป็นเดบิต เงินสดหรือว่าธนาคารนะคะ ถ้าธนาคารจ่ายมาเป็นเช็คก็บันทึกเป็นธนาคาร เท่ากับจำนวนเงินที่เราได้รับมาจริงๆก็คือ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วก็บันทึกเป็นดอกเบี้ยจ่าย แปดร้อย บันทึกเลยนะตัวนี้นะวันที่ไปกู้นะคะ ฝั่งเครดิตก็บันทึกตั๋วเงินจ่าย สี่หมื่น บาท พอวันครบกำหนดก็บันทึกล้างตั๋วเงินจ่าย เครดิตก็บันทึกล้างตัวเงินสดแล้วก็ธนาคารออกไป เป็นจำนวนก็คือ สี่หมื่น บาท อันนี้เป็นการบันทึกบัญชีการกู้เงินด้วยตั๋วสัญญาใช้เงิน กรณีที่หนึ่งแล้วก็ที่สองนะคะ แต่ว่ากรณีที่สองยังมีต่ออีกในข้อขอเดี๋ยวเราค่อยดูภาพหน้า วันนี้เดี๋ยวเราเปิดไปดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทำข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็ข้อสามข้อสี่มันต่อเนื่องกันนะคะ วันนี้ ข้อที่หนึ่งมันก็เหมือนกับตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ข้อที่สามเหมือนข้อ สี่จุดสอง นะคะ ตัวอย่างให้ดู แต่ว่าข้อสองกับข้อสี่มันเป็นการบันทึกบัญชีต่อเนื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูในคลาสรูมนะคะ ส่งงานผ่านคลาสรูมเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวคาบหน้าค่อยต่อ กรณีสุดท้ายที่ครูจะเอาไว้เก็บคะแนนด้วย